ผมว่าไม่ค่อยจะเห็นนะสำหรับ CX-30 สีแดง Solid Crystal แบบนี้นะครับ Mazda CX-30 SP Top ปี 2020.21 เลขไมล์ 50,000 กิโลเมตร ตัวรถสวยงามมาก ๆ เป็นสีแดง Soul Red เวลาวิ่งผ่านเนี่ย เล่นแสงได้สวยงามจริง ๆ ไล่มาดูรายละเอียดกันนะครับ คันนี้ SP Top มาหมด ALS ไฟหน้าที่ฉลาดขึ้นมาครบนะครับ คันนี้ได้ล้อ 18 นิ้วมานะครับ ยางปี 22 วิ่งไปประมาณไม่ถึง 20,000 โลดี เพราะฉะนั้นอีก 2-30,000 โลไปได้อีกยาวนะครับ มาดูภายในครับโอ้สวยงามนะครับ สวยจริง ๆ เบาะคนขับปรับไฟฟ้า 10 ทิศทาง Memory Seat 2 ตำแหน่งนะครับ กล้อง 360 องศาชัดมาก Air Dual Zone มาครบ Adaptive Cruise Control ครบมาดูด้านหลังกันนิดนึง สวยมาก ๆ นะ แล้วไม่ได้เล็กขนาดนั้นนะ ความรู้สึกผม แอร์ด้านหลังมีบริการมาให้ ดูแลคนด้านหลังในระดับหนึ่งไม่งั้นแอร์ด้านหลังไม่มีมาแน่นอนนะครับ ฝาท้ายด้านหลังฝาท้ายไฟฟ้านะครับ sub Bose ด้านหลังพวกนี้ครบนะครับ อุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินรวมถึงยางอะไหล่ด้วยนะครับ สวย ๆ แบบนี้นะครับ ตัวรถดูดีมาก ๆ อยากชวนมาดูนะครับ ย้ำคันนี้เป็นปี 2020.21 นะครับ CX-30 SP เป็นสีแดง Soul Red Crystal นะครับ เลขไมล์ 50,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ รถใหม่ 1.2 ล้าน คันนี้ 619,000 บาท สนใจติดต่อ Carly ทุกช่องทางที่คุณสะดวกครับ